สวัสดีครับ ผมหมอย้งนะครับ หมอย้งเห็นข่าวในสื่อโซเชียลครับ บอกว่าการอาบน้ำเย็นจัด จะทำให้เลือดไม่สูบฉีด เกิดภาวะช็อก เกิดกล้ามเนื้อตายหรือหัวใจวายได้ อันนี้เป็นข่าวบิดเบือนนะครับ จริงๆแล้วการที่อาบน้ำเย็นจัดๆมากๆ อาจจะทำให้เกิดภาวะช็อกได้กรณีที่คนไข้รู้สึกหนาวเย็นจัดมากๆ แล้วเกิดอาการตกใจ หลอดเลือดหดตัวกระทันหัน ความดันเลือดตกกระทันหันทำให้เกิดภาวะช็อกหมดสติได้ แต่สักครู่หนึ่งอาการก็จะดีขึ้นถ้าเกิดว่าหายจากภาวะตกใจจากน้ำเย็นจัดแล้ว แต่ไม่ได้ทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่ากล้ามเนื้อตาย หรือหัวใจวายได้นะครับ อันนี้เป็นข่าวที่ไม่จริงนะครับ แล้วก็ยังไม่เคยมีรายงานการเสียชีวิตจากการที่อาบน้ำเย็นจัดนะครับ การที่เราอาบน้ำเย็นๆ ความเย็นกระทบต่อร่างกายเราตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าเนี่ย จะทำให้เส้นเลือดหดตัวบริเวณผิวเราทั่วร่างกายเท่านั้นนะครับ มันไม่ได้เกิดกระทั่งทำให้เกิดกล้ามเนื้อของเราเนี่ยหดตัวขนาดนั้นนะครับ กล้ามเนื้อเราแค่หดเกร็งเฉยๆครับ แต่ไม่ได้หดจนกระทั่งกล้ามเนื้อตาย แล้วก็ไม่ได้ทำให้เส้นเลือดหัวใจมันหดจนกระทั่งหัวใจวายหรือช็อกไปเลยนะครับ กรณีที่เราอาบน้ำโดยใช้ฝักบัวแบบนี้นะครับ หมอยงก็ขอแนะนำให้เราอาบน้ำอุณหภูมิปกติครับ หรืออุ่นๆนิดหน่อยก่อน แล้วอาบตามบริเวณปลายมือปลายเท้า ส่วนตัวก่อนให้เรียบร้อย เสร็จแล้วค่อยมาสระหัวหรือว่าล้างหัวอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ร่างกายได้ปรับอุณหภูมิให้เคยชินกับอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปก่อนนะครับ การที่เราอาบน้ำอุ่นหรือว่าอาบน้ำอุณหภูมิปกติก่อนจะทำให้รูขุมขนมันเปิดนะครับ มีการระบายเอาของเสียเหงื่อหรือว่าสิ่งคัดหลั่งต่างๆออกไป แล้วพอเราทำความสะอาดร่างกายจนสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราอาบน้ำเย็นตามมา จะทำให้รูขุมขนนั้นมันกระชับมากขึ้นทำให้ผิวพรรณเรารู้สึกเปล่งปลั่งก็ดีขึ้นด้วยนะครับ ที่หมอยงให้ใช้น้ำอุ่นหรือว่าน้ำอุณหภูมิปกติก่อนแล้วตบท้ายด้วยน้ำเย็นเนี่ยใช้ได้ผลดีกับใบหน้าของเราด้วยนะครับ ถ้าเราล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นก่อนแล้วก็ตามด้วยน้ำเย็นจะทำให้รูขุมขนกระชับดูอ่อนกว่าวัยด้วยนะครับ สรุปก็คือการที่เราอาบน้ำเย็นจัด อาจจะทำให้ภาวะไหลเวียนโลหิตได้ไม่ค่อยดี อันนี้มีส่วนจริง ถ้าคนไหนที่หดตัวมากๆความดันตกเร็วๆก็เกิดช็อกได้ อันนี้เกิดน้อยมากนะครับ ส่วนที่ทำให้กล้ามเนื้อตายหรือว่าหัวใจวายอันนี้ไม่จริงนะครับ ถ้าใครอยากถามหมอยงเพิ่มเติมให้กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หมอยง TikTok นะครับ